สวัสดีค่ะ คนป่วยรายงานตัวนะคะ สมมติว่าเป็นหนังสือ เพิ่งตื่นค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงนะคะ ป่วย แบบ ดูสิ ร้อนๆอยู่เลย อันนี้ก็คือ บัวลอยเผือกอะไรไม่รู้ นี่ก็คือข้าวที่เรากินนะคะ เรากินวันนี้ก็คือ ข้าวผัดอเมริกันนะคะ คือสองสามมื้อวันนี้กินแต่โจ๊กนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้รับรสชาติอะไรเท่าไหร่ ก็เลยแบบอยากกิน อัปเดตอาการก่อนนะคะ ก็คือเดี๋ยวกินยาก่อน ยาก่อนนะคะ อาหารเช้า แต่ตอนนี้ยังไม่เช้าหรอก เราก็กินไม่เป็น อัปเดตอาการตอนนี้ก็คือ เจ็บขานะคะ แบบเจ็บขาแบบว่า แบบ มันมีอะไรช้ำในไม่รู้อยู่ตรงต้นขา แต่ว่า ก็แปะแผ่นอันนั้นแล้วล่ะ คือตอนคืนนอนไม่หลับเลยนะ มานอนกลางวันเอา เพราะว่าเราแบบว่า คือแบบเฮาเมื่อยร่างกาย มันเฮาเป็นไข้นำล่ะ มันก็เลยแบบ เหนื่อยตัวร่างกายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็คือน้ำนะคะ เดี๋ยว อยากกินชาเย็น เดี๋ยวกินน้ำ กินยาก่อนนะ เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จก็จะไปไลฟ์สดต่อนะคะ ค่อนข้างแบบว่าเหนื่อย เมื่อย เมื่อยแบบ เดินเหนื่อยแบบไม่อยากเดินไม่อยากอะไรเลยอะ คือเมื่อย เมื่อยหลาย เมื่อยคักอยู่ บ่รู้ว่าเป็นอิหยังเด้พี่น้อง แต่มันบ่ได้มีไข้เด้ แต่ว่าอันเฮารู้สึกว่าเฮาเป็นไข้ แต่ว่าพอไปวัดไข้แล้วมัน 37.7 นะคะ อาจจะเป็นไข้อ่อนๆ แต่คือเราความจริงแล้วเราก็แบบ เหนื่อยอะ เมื่อยร่างกายคัก เดี๋ยวเปิด คือหนูบ่เป็นคนที่กินยายาก แต่ว่าถ้าหนูกินยาปุ๊บหนูจะกินอะไรตาม เพราะว่ามันสิบ่ได้รสชาติของยาแหม มันขม เวลากินแคปซูลแล้วมันรู้สึก ขมอยู่คอนิดนึง ตอนนี้ก็คือแบบดีขึ้นอยู่นะคะ แต่ว่า ก็ท้องเสียอย่างก็บ่รู้ โอ้ย เมื่อยขา เมื่อยนั่น เมื่อยนี่ เซ็งเลย น่ากินไหมอ่ะ ดูสิ มีไข่ด้วยนะคะ มีไข่ มีไก่ มีข้าว แต่ว่า มีมะเขือเทศ โอ๊ย ปวดหัว กินยาก่อน มียาก่อนอาหารนะคะ อยากกินซอสอะ ไข่แบบน้ำมันเยิ้ม เอ้ย ไข่แบบ ไข่มันบ่สุกนะแหม แบบเยิ้มๆ อะ เว้าหลายก็เมื่อย <laughs> นี่นะคะ ข้าวผัดอเมริกันอร่อยมาก บ่อยากกินข้าวผัดธรรมดา มันบ่ส่วงอะ แล้วกินได้ไม่เยอะนะคะ ค่อนข้างเมื่อย เมื่อยนี่หมายถึงว่าแบบ เราไม่ได้ทำอะไรเราก็เหนื่อยนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร เจ็บท้องแบบ มันมวนท้อง แต่ก็คุยกับคุณหมอตลอดนะคะ มี FC คนหนึ่งเป็นคุณหมอ เขาถามว่ามันเป็นยังไงบ้าง แบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ย กินข้าวบ่ค่อยได้แบบ มันหิวอะ นึกออกไหม ขาก็เจ็บ โอ้ย ไข้ก็ไข้ แต่กำลังใจล้นหลามมาก ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากเลย บ่ได้ถือว่าเป็นไข้ดอก แต่ว่ามันก็ พี่วินเนอร์ก็เพิ่งโทรมาคุยด้วยนะคะ อันนี้เค้กกล้วยหอม อยากกินนะสิ เก็บยาก่อน 2-3 วันที่แล้วกินอะไรไม่ได้เลยนะคะ แบบ กินบ่ได้เลยอีหลี แบบบ่หิวเลย นี่ยาของโรงพยาบาลนะคะ หมอนัดอีกทีวันที่ 7 นะคะ คร้านเว้าแล้ว เว้าแล้วก็เมื่อย ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ ตอนนี้ก็ สภาพก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ แบบก็ดีขึ้นอยู่ ขาก็บ่ค่อยเจ็บแล้ว แต่ว่ามาเจ็บท้อง แล้วก็เมื่อย เมื่อยร่างกายนะคะ ร่างกายนี่ก็คือเหนื่อยมากอะ เดี๋ยวอัดคลิปเสร็จหนูก็จะไปไลฟ์สด อยากไปกินชาบูอยู่ แต่ว่าเดินไม่ไหว แล้วก็คิดว่ากินแล้วน่าจะอ้วกแน่นอน กินพอได้กินยาซื่อๆ นี่แหละจ้ะ ถ้าวันไหนไม่ได้ไลฟ์สดก็คือไม่มีแรงพูดนะ บ่มีแรง บ่มีแรง แล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอเคอยู่นะคะ กินข้าวได้ส่ำนี้ละ คืออร่อยมาก เมื่อวานนี้ก็กินเกลือแร่ไป มื้อนี้ก็สิกิน กินเกลือแร่แล้วรู้สึกสดชื่นมากจริงๆ อะ แล้วถ่ายคลิปเสร็จเราก็จะไปไลฟ์สดนะคะ ต่อจากนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แบบอาจจะบ่สบาย อาจจะบ่ค่อยได้อันมา มีแบบบ่ค่อยได้ถ่ายคลิป แต่ว่าเนี่ยก็จะถ่ายทุกวันนะคะ เพราะว่าเราว่าง เราไม่มีอะไรทำ แต่ว่าเรากินข้าวเราก็มาถ่ายคลิปอิหยังแบบนี้ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ